สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีทุกคนทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ทุกคน สวัสดี เอฟ ซี หรือไม่ เอฟ ซี หรือแฟนคลับ ใครก็ตามนะครับ <laughs> ผมที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ คลิปนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเลยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมจะพามาชม ตารางผ่อนดาวของ Xmax สามร้อย นะครับ Xmax สามร้อย นะครับ คือมีน้องๆสอบถามกันเข้ามาว่าพี่ทำตารางผ่อนดาวให้ดูหน่อยนะครับ ผมจะทำเป็นตารางผ่อนดาวที่จริงจังเลยนะครับ รอบนี้ดอกเบี้ยแท้ๆจากศูนย์นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าศูนย์ไหนนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะนำตัว Xmax สามร้อย เนี่ยมาทำเป็นตารางผ่อนดาวให้ดูนะครับว่า งวดแต่ละงวดแต่ละงวดแต่ละการจ่ายเงินต่อครั้งเราเนี่ย เราเสียไปเท่าไหร่ในการผ่อนดาวรถ Xmax คันนี้นะครับ ต้องไปชมว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับที่เราจ่ายทั้งหมดเลยก่อนที่จะหมดงวดเนี่ย รถแต่ละคันที่เราขี่ผมจะยกตัวอย่างเป็น Xmax สามร้อย แล้วกันนะครับว่ามันจะจ่ายอยู่เท่าไหร่นะครับ ดอกเบี้ยจะขึ้นมาเท่าไหร่ต่อปี และดอกเบี้ยรวมจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับผมเราต้องบอกไว้ก่อนว่า Xmax สามร้อย ตัว สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ราคา เจ็ดแสน เอ้ย เจ็ดแสน โอ้โห เจ็ดแสน นี่ซื้อรถพ่วงได้เลยนะ เอาไว้ครับผม โอ้ย ไม่ได้ลงคลิปนานก็จะเบอร์เบอร์อย่างเงี้ยครับผม อยู่ที่ราคานะครับ เอาใหม่ Xmax สามร้อย สองพันยี่สิบ นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับผม ส่วนยอดจัดที่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องบอกเลยแล้วกัน ผมจะขอสั้นๆนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าจะดาวนะครับ เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเจ็ดแสน เอ่อ หนึ่งแสน เฮ้ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ เงินดาว สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ อ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ ยอดจัดก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องมีคนค้ำนะครับ ดอกเบี้ยถ้า ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยจะอยู่ แปด บาทนะครับ นี่จะสูงมากเลยนะครับ ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ย อยู่ที่ อ่า เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ย เราจะเสียดอกไปต่อปีเนี่ย รวมแล้วเนี่ย มันจะตกอยู่เท่าไหร่นะครับ เราต้องเอา เจ็ดพั สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทต่องวดนะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เอา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทมาคูณเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำอัตโนมัติไว้แล้วนะครับ ก็เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยก็คูณเข้าไปกับ ยี่สิบสี่ นะครับ ผมจะ มันจะขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ บวกเข้าไปกับ อ่า ราคาดาวนะครับ ที่เราวางเงินดาวไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ ผมจะเท่ากับปุ๊บ นี่ อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท เอาไปลบกับ
Okay.
ตัวราคารถนะครับ อยู่รวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ด กับ สองพันสี่ร้อย นะครับ ปึ้ง ถ้าผ่อนอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เราจะเสียดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ถ้าเป็น อ่า ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ถ้าเราเพิ่มอัพดาวขึ้นไป มันก็จะต่ำลงอีกนะครับ ตัว ตัวดอกเบี้ยนะครับ แต่ว่าให้ดูว่าถ้าเป็น ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ย จะจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท แต่ว่าต่อเดือนเนี่ยมันก็แพงอยู่นะครับ ค่างวดมันอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้า ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สามสิบหก งวดเลยแล้วกันนะครับ ถ้า สามสิบหก งวด งวดนะครับ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถนะครับ ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ เป็น สามสิบหก งวด ผ่อนอยู่ที่งวดละ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ผ่อนงวดละ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ห้าพัน ไปลองคูณกับ สามสิบหก งวดดูนะครับ ว่าจะตกอยู่ที่ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ภายใน สาม ปีที่เราผ่อนอยู่นะครับ ภายใน สาม ปีที่เราผ่อนอยู่นะครับ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ เอาไปคูณกับ สามสิบหก ดูนะครับ อ่า แล้วก็ไปบวกกับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทที่เราดาวไปนะครับ อู้ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยมันยืดไปต่อเดือนเดือนยืดขึ้นก็ต้องจ่ายดอกเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นหกพันสี่สิบแปด บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลบ ตัวราคารถนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ เท่ากับ ตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น สามสิบหก เดือนนะครับ จะอยู่งวดละ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทต่อ สามสิบหก เดือนหรือว่า สาม ปีนั่นเองนะครับ ถ้า สาม ปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามหมื่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ถ้าเป็น สาม ปีนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกในงวดของ สี่สิบแปด เดือนเลยแล้วกันนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถนะครับ อยู่ที่ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ ของ สี่สิบแปด งวดจะจ่ายงวดอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบหก บาทนะครับ จ่ายงวด สี่สิบแปด งวดของ X-Max สามร้อย อยู่ที่ สี่พันหก สี่พันสองร้อยหกสิบหก บาทนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เอาละทีนี้ผมจะยกไปอยู่ที่ หกสิบ เดือนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ ห้า ปีนั่นเองนะครับ ห้า ปีนี่ก็ถ้าเป็นรถนี่ก็ถ้าใครรักษาไม่ดีก็รู้สึกว่าจะโทรมไปเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นดอกเบี้ยของ หกสิบ เดือนเลยแล้วกันนะครับ ยอดจัดนะครับ ถ้าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถนะครับ จะอยู่ที่ยอดจัดเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ เอาละทีนี้ผมจะไปทำเป็น หกสิบ เดือนนะครับ หกสิบ เดือนอยู่ที่งวดละ สามพันหกร้อยสิบเก้า บาท ผ่อนสบายนะครับ แต่ว่ามันหลายปี รถบางคันอาจจะโทรมไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเรารักษาไม่ดีนะครับ อ่า หกสิบ เดือนอยู่ที่งวดละ หก ปีนั่นเองนะครับ อยู่ที่งวดละ สามพันหกร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ผมจะคูณไปเลยนะครับ คูณกับ หกสิบ นะครับ สามพันหกร้อยสิบเก้า บาท คูณ หกสิบ เดือนนะครับ ปึ้ง ขึ้นมานะครับ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ผมจะบวกเข้าไปกับเงินที่เราดาวนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สองแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เอาละ ราคานี้ผมจะลบตัวรถทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ ปึ้ง โอ้โห ดอกเบี้ยขึ้นมา หกหมื่นสองพันสี่สิบ บาทเลยนะครับ ดอกเบี้ยทั้งหมด หกสิบ เดือนอยู่ที่ หกหมื่นสองพันสี่สิบ บาทนะครับ โอ้โห การออกรถแต่ละคันนี่เราต้อง อ่า ทำใจกับดอกเบี้ยนะครับ ยิ่งรถที่ ซีซี สูงที่แบบว่า อ่า ราคาที่มันสูงขึ้นไปดอกเบี้ยก็เยอะๆตาม อ่า ราคาตัวรถนะครับ แต่ว่าถ้าไฟแนนซ์เขาไม่ทำดอกเบี้ยขนาดนี้นะครับ เขาก็ไม่กล้าจ่ายเงินให้ทาง อ่า ค่ายรถนะครับผม คือถ้าเขาเอาง่ายๆถ้าเขาไม่ได้กำไรอ่ะ เขาก็ไม่ทำนะครับ คือถ้าเขาได้กำไรประมาณนี้ พอใจขนาดนี้แล้วเขาก็จะปล่อยให้เรานะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า อ่า เดือน การที่ผ่อน แล้วก็ราคาตัวรถ แล้วก็การจะไปออกรถ เขาก็ต้องดูฐานเงินเดือนเราด้วยนะครับ ว่าเงินเดือน เราจะเท่ากับสามเท่าของงวดรถหรือเปล่านะครับ ต้องดูนะครับ บางค่ายก็ ถึงว่าออกง่ายก็ก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเอาออกจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยให้เราง่ายหรือเปล่านะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเป็นประโยชน์ก็ได้โปรด กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็มาดูกันในคลิปต่อๆไปเลยแล้วกันว่าผมจะมีอะไรให้รับชมกัน ถ้าไม่ชอบยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนใครชอบก็ฝากไลค์หน่อยนะครับ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็กดติดตามผมไว้ดูกันไปยาวๆนะครับ ส่วนการรีวิวรถแบบสดๆซิงๆยังไงเดี๋ยวผมพาไปช่วงนี้ผมไม่มีรถนะครับ รถผมพังแล้วนะครับ ผมจะออกรถใหม่อยู่คอยติดตามกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรยังไง อ่า รับชมกันเรื่อยๆเลยแล้วกัน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากนะครับ อยากได้รถใหม่เหมือนกัน ผมก็หาข้อมูลเหมือนกับทุกๆท่านนั่นเองนะครับ ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขมากๆเด้อ สวัสดีครับ